ถ้าหากว่าเราปล่อยไว้อย่างนี้ ไม่ว่าจะเป็นกรมควบคุมมลพิษของกระทรวงวิทยาศาสตร์ กระทรวงอุตสาหกรรม สพช ไม่ทำอะไร ปล่อยมันไปอย่างนี้ไปเรื่อยๆ เพราะเห็นก็ปล่อยมานานแล้วนี่ ตั้งแต่ในอดีตเราก็ใช้น้ำมันเครื่อง แล้วก็ใช้แล้วก็ไม่รู้หายไปไหน อย่างที่ตัวเลขที่เราพูดตอนต้นรายการ ถ้าปล่อยไว้อย่างนี้ อีกห้าปีหรือสิบปีข้างหน้าประเทศไทยจะเป็นยังไง
สัดส่วนของการใช้น้ำมันเครื่องที่ใช้แล้วเนี่ยก็มีมากก็จะต้องมีมากขึ้นอัตรามันเป็นไปตามการ เติบโตของเศรษฐกิจนะคะ ก็จะมีปัญหาสิ่งแวดล้อมที่เราจะพบว่า เวลาฝนตกน้ำท่วมนะคะก็จะมีน้ำมันเนี่ยไหลออกมาแล้วเราก็จะพบว่าน้ำมันเนี่ยตามชายทะเลเนี่ยนะคะ แหล่งท่องเที่ยวต่างๆเนี่ยก็จะสกปรกมีคราบน้ำมันนะคะซึ่งจะมีผลกระทบ
มีคราบน้ำมัน
ทีทีขึ้นเรื่อยๆนะคะอันนี้ก็เป็นเป็นเป็นผลโดยตรงแล้วก็จะมีผลกระทบโดยอ้อมที่ตามมาอีกมากมายค่ะ แล้วก็ระยะยาวเนี่ย เราก็ไม่สามารถไปวัดได้ทั้งหมดว่าดินที่ไหนบ้างนะคะที่ที่มีระบบนิเวศที่เปลี่ยนแปลงหรือแหล่งน้ำไหนที่ถูก ปนเปื้อนโดยน้ำมันน้ำมันเครื่องที่ใช้แล้วเนี่ยก็จะมีลักษณะของระบบนิเวศที่เปลี่ยนแปลง
จะเหมือนหน้าโรงพิมพ์ไทยรัฐไหมครับ ซึ่งระยะหนึ่งเนี่ยดำปีเลยน้ำในนั้นเนี่ยนะครับ เป็นเพราะมีเชียงกงใช่ไหมครับ ที่ไปตั้งอยู่ข้างๆไทยรัฐ
ถูกค่ะตรงตรงตรงบริเวณนั้นแล้วก็คูข้างถนนเนี่ย ก็เลยทำให้มันมีการสะสมน้ำมันที่เขาเอามาล้างเครื่องที่ส่งมาจากต่างประเทศแล้วก็เอามาแยกส่วนล้างขายก็จะเก็บกักอยู่ตรงนั้น ขณะนี้เนี่ยน้อยลงเพราะว่าย้ายนะคะย้ายส่วนหนึ่งแต่เราอาจจะยังมีอยู่เพราะว่าถนนวิภาวดีรังสิตเนี่ยคูข้างทางเนี่ยมันจะเล็กลงแต่จริงๆจะเป็นอุโมงค์น้ำเพราะฉะนั้นอุโมงค์น้ำที่จะป้องกันน้ำท่วมเนี่ยเมื่อสูบไปเนี่ยในที่สุดต้องลงคลองลงแม่น้ำเจ้าพระยาลงสู่อ่าวไทยเพราะฉะนั้นถ้าเราถ้ายังคงมีน้ำมัน ลงตามท่อในที่สุดก็ไปถึงอ่าวไทยแน่นอน
ครับ
ค่ะ
ท่านรองรัชดาครับ
ผมมองอย่างนี้นะมันมีสองเรื่อง เรื่องสิ่งแวดล้อมเนี่ยท่านท่านรองนิศากรก็คงพูดแล้วนะครับ คือผมว่ามันจะต้องมองดูในลักษณะของความรู้เท่าไม่ถึงการนะครับ คือชาวบ้านเนี่ยที่ปล่อยปละละเลย แล้วก็ทิ้งกันไป โดยเฉพาะทิ้งลงดินเนี่ย เรามองดูว่าน้ำมันเครื่องใช้แล้วเนี่ยมันมีค่าความร้อน มันเป็นเงินนะครับ มันขายได้นะฮะ แล้วก็ คงจะต้องสร้างจิตสำนึกลงสู่ท้องถิ่นชาวบ้านให้มากขึ้นนะฮะว่าของพวกนี้เป็นอันตรายนะเราก็มาช่วยกันเก็บเถอะ เก็บเป็นที่ให้มันถูก ลักษณะหน่อยนะครับ แล้วก็ สักวันหนึ่งเนี่ยเราก็ไปส่งในที่ที่เขารวบรวมนะฮะหรือจะมีคนมาซื้อขายก็แล้วแต่อาจจะต้องใช้เวลาหน่อยอดทนหน่อยในการเก็บนะครับ
ครับ
อันนี้ก็จะช่วยในด้านสิ่งแวดล้อมได้นะครับ อันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญ แต่ในเรื่องที่กระทบกับเศรษฐกิจที่ผมมองเห็นก็คือพวกที่ไม่ใช่ ไม่รู้รู้เท่าไม่ถึงการนะพวกนี้รู้เท่าถึงการ แต่ยังมีเจตนาที่จะทำลายเศรษฐกิจทางอ้อมก็คือเอาพวกนี้ไปกลั่นกรองฟอกนะฮะแล้วก็ทำเป็นน้ำมันเทียมน้ำมันเกรดต่ำนะฮะ
เอามาขายใหม่ ครับ
อะไรพวกนี้เนี่ยฮะเราพวกนี้เนี่ยชาวบ้านหรือคนทั่วไปจะไม่รู้ นะครับ
ครับ
เหมือนกับที่ผมเรียนให้ทราบตอนต้นรายการว่าสมัยก่อนนี้เราก็ไม่รู้จริงๆมีคนยุให้เปลี่ยนทุก สองพัน ทุก สองพัน กิโลจริงๆแล้วน้ำมันเครื่องสมัยนี้ต่างประเทศเนี่ยใช้ได้ถึงหมื่นกิโล
ครับ
นะครับถ้าเราเปลี่ยนไส้กรองอากาศดูแลเครื่องดีๆนะฮะส่วนผสมอะไรดีๆเนี่ยมันได้ถึงขนาดนั้น
ครับ ครับ
อันพวกนี้นะฮะคือพวกอันตราย
อืม
นะฮะก็คือว่าเอาเกรดต่ำมาใช้แล้วมันก็จะทำให้อายุของเครื่องยนต์เนี่ยสั้นลง
ครับ
พวกนี้เกิดความสูญเสียมากนะครับ
ครับท่านรองเมตตาครับ
ผมผมคิดว่า มันก็คงทวีความรุนแรงขึ้นเพราะว่าน้ำมันที่จะใช้ต่อปีเนี่ยมันจะมากขึ้นทุกปี
อืม
เมื่อกี้เราพูดถึงสามสิบถังส่วนที่เป็นน้ำมันเครื่องใช้แล้วมันก็จะเป็นสี่สิบถังต่อปีห้าสิบถังต่อปี ทีนี้ถ้าฟังดูอย่างที่เราคุยกันมาเนี่ยตอนนี้มันลงไปแค่ในดินในน้ำนะฮะมันอาจจะไม่ถึงตัวเราแต่ในที่สุดแล้วเนี่ยถ้ามันสะสมกันนานเข้ามากเข้าเนี่ยมันจะต้องคืบคลานมาสู่ทั้งคนทั้งสัตว์ทั้งพืช
อืม
ตรงนั้นแหละครับที่เราเราจะเริ่มเดือดร้อนก็คงจะต้อง เอ่อแก้ปัญหาก่อนที่มันจะเกิดเพราะว่าการเข้าไปแก้ปัญหาหลังจากที่มันเกิดอันตรายขึ้นแล้วเนี่ยมันจะสิ้นเปลืองค่าใช้จ่ายต่อประเทศนะฮะเสียเวลามากกว่าและใช้เวลานานกว่า
ที่ผมพยายามพยายามนั่งจินตนาการอยู่เหมือนกันว่า ไอ้น้ำมันเครื่องที่ใช้แล้วเนี่ยขนาดที่ไฟไหม้ถังไทยออยล์เนี่ยนะ
ครับ
สามสิบถังต่อปีเนี่ยโอ้โหขนาดถังเดียวเนี่ยยังยังยังโอ้โหเผาอยู่นะดับกันอยู่นั่นนะครับ สามสิบถังต่อปีด้วยทุกปีผสมกันสองปีหกสิบถังสามปีเก้าสิบถังมากขึ้นเรื่อยๆ แล้วห้าปีสิบปีเนี่ยเมืองไทยไม่ดำหมดเลยเลยครับ น้ำแม่น้ำก็คงจะมีคราบเต็มหมดหรือเปล่า
ครับครับ
ดินก็คงจะต้นไม้ก็คงจะปลูกลำบากถ้าลักใส่ลงดินอากาศ แล้วรถก็พังกันพินาศเครื่องใช้เครื่องยนต์ มันมันจะไปถึงไหนเนี่ยตรงนี้
ใช่ครับ
ให้เป็นอย่างนั้นมั้งคะ
ในแง่หน่วยงานของรัฐเราคงไม่ปล่อยให้ถึงขนาดว่าเป็นวิกฤตอะไรอย่างนั้นเราถึงได้เริ่มคิดโครงการนี้ขึ้นขึ้นมานะครับเพื่อแก้ปัญหาซะก่อนก็คงจะต้องมีการประชาสัมพันธ์ นะครับเพราะว่าจำเป็นว่า
ครับ
งานนี้จะไม่มีทางสำเร็จถ้ารัฐทำฝ่ายเดียวครับประชาชนเป็นอีกครึ่งหนึ่งที่ต้องร่วมมือกัน ในการที่จะช่วยกันสะสมรวบรวมกันมาเข้าให้มันเข้าที่เข้าทาง อีกด้านหนึ่งก็คือคงต้องเป็นการประชาสัมพันธ์ให้เห็นถึงพิษภัยและพูดถึงสิ่งที่จะคืบคลานเข้ามาหาตัวเขาถ้าเผื่อว่า เราไม่ร่วมมือกันตั้งแต่วันนี้นะครับ
ครับ
ผมผมฝากอาจารย์นิดหนึ่งคือตอนนี้เนี่ยนะครับในภาพรวมเนี่ย มันเกิดความสบายใจขึ้นนิดหนึ่งนะครับในเรื่องของการกำจัดแบบถูกวิธี แต่ก่อนหน้านั้นเราค่อนข้างจะ มืดนะฮะว่า ปัญหาที่เกิดขึ้นแล้วเราจะกำจัดยังไงรัฐจะต้องลงทุนสร้างเตาเผาเหรอนะจะต้องทรีตในลักษณะที่ต้องลงทุนแพงมหาศาลหรือแต่ตอนนี้มันสบายใจขึ้นนิดก็คือว่าภาคเอกชนเนี่ยเริ่มยอมรับโดยเฉพาะกลุ่มโรงปูน
อืม ครับ
นะ เริ่มยอมรับแล้วก็มีความเป็นสากลขึ้นเพราะว่าในต่างประเทศที่ไหนเขาก็ทำกันอย่างนี้นะฮะประเทศที่พัฒนาแล้ว
ครับ ครับ
แล้วก็เป็นการยอมรับในลักษณะนี้แล้วถ้าทุกโรงยอมรับอย่างเงี้ย เอาเลทของเราหมายว่าทางออกของเราเนี่ยเพียงพอ
ครับ
นะสำหรับโรงเตาเตาเผาปูนทั้งหมดนี้ค่อนข้างจะเพียงพอที่จะรับได้อีกหลายปีเลยครับ